โรคย้ำคิดย้ำทำหรือ Obsessive Compulsive Disorder วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับโรคย้ำคิดย้ำทำกันนะคะ สาเหตุของโรคย้ำคิดย้ำทำ 1. มาจากพันธุกรรมอาจจะถูกถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกได้ และผู้ที่มีประวัติในครอบครัว ก็มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้เช่นกัน 2. ความผิดปกติทางสมอง การทำงานบกพร่องของสมองบางส่วน ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้ค่ะ และ 3. สภาพแวดล้อมนั่นเองค่ะ การถูกทารุณกรรมทางร่างกายหรือทางเพศ และปัญหาชีวิตที่รุนแรงอาจก่อให้เกิดความเครียด และกระตุ้นให้ผู้ป่วยแสดงอาการ อาการของโรคย้ำคิด การย้ำคิด เป็นความคิดซ้ำซากที่ผุดขึ้นมา ซึ่งเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดอาการย้ำทำตามมา เช่น วิตกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอยู่ตลอด หรือไม่สบายใจเมื่อเห็นสิ่งของไม่เป็นระเบียบ การย้ำทำเป็นพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อการย้ำคิด เพื่อป้องกันหรือบรรเทาความวิตกกังวลในใจ รวมทั้งเป็นกฎเกณฑ์บางอย่างที่ผู้ป่วยคิดว่าตนเองต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันเหตุร้าย จะรู้สึกสบายใจเมื่อได้ลงมือทำ การรักษา โดยการรักษาทั้งหมดจะมี 2 รูปแบบคือ 1. การปรับพฤติกรรม หากอาการไม่รุนแรงมักจะปรับพฤติกรรมโดยฝึกคิด ฝึกทำ เช่น การฝึกคิดว่ามันไม่มีอะไร มันปิดแล้ว มันสะอาดแล้ว เป็นต้น 2. การใช้ยา หากหลังจากการปรับพฤติกรรมแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น ขั้นตอนต่อไปในการรักษาจะเป็นการใช้ยา โดยระยะการใช้ยานั้นจะอยู่ที่ 6 เดือน หรือสูงสุดเป็นเวลา 1 ปี จบไปแล้วค่ะกับเนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับโรคย้ำคิดย้ำทำ ถ้าเพื่อนๆมีความพึงพอใจในด้านใด อย่าลืมทำแบบประเมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ